ที่จังหวัดนครพนมกันหน่อยนะครับเช้าวันนี้วัดได้อยู่ที่ สิบเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตรยังห่างจุดวิกฤตที่หนึ่งเมตรสี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ สาเหตุที่ ปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะฮะปริมาณน้ำโขงเพิ่มขึ้นมาก็เพราะว่าฝนตกสะสมในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับในพื้นที่ตอนบนและปัจจุบันเองเนี่ยก็มีน้ำไหล ไหลผ่านเขื่อนไซยบุรีที่สปป.ลาวในอัตรา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำสาขาเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเลย ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าระดับน้ำโขงแนวโน้มก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ครับ ล่าสุดทางผู้ว่านครพนมนะครับท่านสั่งการไปยังทุกอำเภอที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อยู่ติดแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านอำเภอเมืองนครพนมอำเภอท่าอุเทนธาตุพนมบ้านแพงเรณูนครและศรีสงครามนะครับให้ระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วก็เตรียมความพร้อมทั้งบุคลากรเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกลยุทโธปกรณ์ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมสำหรับที่นครพนมเนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งอำเภอแล้วนะครับก็คือท่าอุเทนหลังจากที่ได้ประกาศให้อำเภอศรีสงครามและอำเภอนาทมเนี่ยเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติก่อนหน้านี้ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีสามอำเภอแล้วของนครพนมที่ถูกน้ำโขงเอ่อล้นเข้าท่วมนะครับคาดว่าจะมีพื้นที่ได้รับความเสียหายเนี่ยสามอำเภอสิบสี่ตำบลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่บ้านเกษตรกรได้รับผลกระทบ
ค่ะ
สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะครับพื้นที่คาดว่าจะเสียหายกว่า สี่หมื่น ไร่นะครับ